สำหรับใบงานความรู้นะคะ ใบความรู้หน้า สี่ นะคะ นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องสูตรการหาพื้นที่ ซึ่งมันมีข้อแบบฝึกหัดแค่ สาม ข้อนะคะ โดยใช้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านขนานแล้วก็ขนมเปียกปูน อ่ะเรามาทบทวน สี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรของมันก็คือด้านกว้างคูณกับด้านยาว รูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ด้านกว้างนะคะ คูณกับด้านยาว สมมุติว่าด้านนี้มีค่าเป็น ห้า ด้านนี้มีค่าเป็น สิบ ก็เอามาคูณกันแสดงว่ารูปนี้จะมีพื้นที่ ห้าสิบ ซึ่งหน่วยของมันหน่วยของพื้นที่จะต้องมีคำว่าตารางนำหน้าเสมอ สมมุติว่า ห้า เซนกับ สิบ เซนก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานบ้าง ด้านขนานก็คือฐานคูณกับสูง นะคะ ฐานคูณกับสูงก็หมายความว่าอันนี้เป็นฐานนะคะ แต่ด้านเอียงๆนี้ไม่ใช่ด้านสูงนะคะ ด้านสูงมันจะต้องเกิดจาก เส้นบนกับเส้นล่างนะคะ โดยมีเส้นที่มันตั้งฉากกันแบบนี้ เราถึงจะเอา เส้นนี้เรียกว่าความสูงนะคะ เส้นเอียงๆนี้ไม่ใช่ความสูง เดี๋ยวครูเมย์สอนต่อในแบบฝึกหัดนะ ให้รู้จำสูตรไว้ก่อน ส่วนรูปที่สาม ข้อที่สามก็คือพื้นที่ขนมเปียกปูน ซึ่งซึ่งใช้สูตรเดียวกันนะคะ ก็คือฐานคูณสูงนั่นเอง ขนมเปียกปูนเขาจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ คือด้านทุกด้านเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน เช่นด้านนี้สี่ ด้านนี้สี่ ด้านนี้สี่ แล้วก็ด้านนี้สี่ แต่ในมุมของเขาค่ะ เขาจะเอียงเอียงแบบนี้ ซึ่งมุมนี้มันไม่ใช่มุมฉาก ซึ่งเขาจะเป็นพี่น้องกับจัตุรัส ตอนป ห้า คุณเมย์เคยสอนแล้วเนาะ จะเป็นพี่น้องกับจัตุรัส จัตุรัสเขาจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากแบบนี้ แต่ด้านทุกด้านก็เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ แต่ขนมเปียกปูนเขาจะเอียง เขาจะไม่มุมฉาก ส่วนขนม เอ่อ ส่วนด้านขนานกับ กับผืนผ้า อันนี้เขาเป็นพี่น้องกัน ด้านขนานคือด้านตรงข้ามจะเท่ากัน ความยาวเท่ากัน ด้านนี้ห้า ด้านนี้ก็ห้า ด้านข้างบนสิบ เส้นล่างก็สิบ และมุมทุกมุมเขาก็จะเป็นมุมฉากนะคะ มุมฉากก็คือตั้งฉาก เก้าสิบ องศา เป็นมุม เก้าสิบ องศา ส่วนด้านขนานเขาจะเอียง เห็นไหมคะ ว่ามุมเนี่ยเขาจะเอียง เขาจะไม่มีมุมไหนที่เป็นมุมฉากเลยนะคะ แต่ว่าด้านตรงข้ามเขาก็จะเท่ากันนะคะ ด้านบนเขาก็จะเท่ากันนะคะ แต่แค่มุมเขาเอียงไปเท่านั้นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้าสี่นะคะ เขาบอกว่า แสดงการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเจ็ดยาวสิบสาม โอ้โห อันนี้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าให้มาหมดแล้วว่ากว้างเจ็ดยาวสิบสาม ก็เอาสองตัวนี้ไปทำอะไรกัน ไปคูณกันนั่นเอง อ่ะ วิธีทำทำยังไง แสดงวิธีทำ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะ สูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาวนะคะ บรรทัดแรกใส่สูตรก่อนว่าสูตรอันนี้คืออะไร กว้างคูณยาว จากนั้นก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน แทนตัวเลขด้านกว้างเขาบอกมาแล้วว่าเป็นเจ็ด ด้านยาวบอกว่าสิบสาม ก็เอาเจ็ดกับสิบสามมาคูณกัน เจ็ดคูณสิบสามได้เก้าสิบเอ็ดนะคะ หน่วยเป็นอะไรอ่ะย้อนไปดูหน่วย หน่วยเป็นเซนติเมตร แสดงว่าหน่วยของมันต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ พื้นที่ต้องมีคำว่าตารางนะ ย้ำนะ ต่ออบตเป็นเลขไทยนะคะ เก้าสิบเอ็ด ตารางเซนติเมตร เสร็จแล้วหนึ่งข้อ มีแค่สามข้อ ข้อที่สอง เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีความยาวด้าน สิบห้า และ ยี่สิบสอง ด้านขนานเป็นยังไง ด้านขนานก็คือจะมีด้านที่เท่ากันอยู่สองคู่ก็คือด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างอันนี้กับอันนี้จะเท่ากันนะคะ มุมไม่เป็นมุมฉาก เขาบอกว่าความยาวด้าน สิบห้า อ่ะนักเรียนลองดูซิว่าเส้นสั้นกับเส้นยาวอันไหนควรเป็น สิบห้า ก็ต้องเป็นเส้นสั้นใช่ไหม ฝั่งนี้ สิบห้า ฝั่งนี้ก็ต้อง สิบห้า และ ยี่สิบสอง แสดงว่าข้างบนจะต้องยาว ยี่สิบสอง ข้างล่างจะต้องยาว ยี่สิบสอง นะคะ ด้านคู่ที่สั้นก็คือคู่นี้ คู่ที่มันสั้น จะอยู่ห่างกัน สิบสอง เซน ด้านที่คู่สั้นจะอยู่ห่างกันอยู่ สิบสอง เซนนะคะ ก็หมายความว่ายังไงลูก ก็หมายความว่าตรงนี้นะคะ คู่นี้มันอยู่ห่างจากข้างบนเนี่ย สิบสอง เซน แสดงว่าความสูงของมันนะคะ ก็คือ สิบสอง เซนติเมตร ซี เอ็ม ย่อมาจากเซนติเมตรนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู เขาบอกว่าวิธีทำสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะมีค่าเท่ากับฐานคูณสูง ซึ่งฐานคืออะไร ฐานก็คือเส้นข้างล่างเนี่ยแหละค่ะ ฐานก็คือเส้นข้างล่างก็คือ ยี่สิบสอง ใส่ไปเลย คูณกับสูง สูงก็คือมันห่างกันอยู่ สิบสอง เซนนะคะ โจทย์เขาให้มาวิเคราะห์นะว่า สิบสอง เซนเนี่ยมันคืออะไร สิบสอง เซนมันคือความสูงของมันนั่นเอง จากนั้นให้นักเรียนคิดเลข แล้วนักเรียนก็ตอบมา ต่อเอาตอบให้เรียบร้อย ส่วนข้อสาม สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เป็นฐานคูณสูงเหมือนกันนะคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือด้านทุกด้านเท่ากัน แบบนี้ อ่า ด้านทุกด้านเท่ากัน มุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ ขนมเปียกปูนมีความยาวรอบรูป สี่สิบ เนี่ย ความยาวรอบรูป สี่ ด้านเนี่ยบวกกันได้ สี่สิบ แสดงว่าด้านหนึ่งจะต้องมีเท่าไหร่ ด้านหนึ่งก็จะต้องมีแค่ สิบ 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 เพราะว่าทุกด้านมันเท่ากัน ถูกไหมคะ เอา สี่สิบ ไปหารกับ สี่ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบ และมีความสูง หกจุดห้า อ่ะ ความสูงเติมเลย หกจุดห้า นะคะ หกจุดห้า ฐานก็คือนี่ เอาแค่ด้านเดียว ฐานเนี่ยเท่าไหร่ ฐานนี่คือสิบก็ใส่ไป นักเรียนก็ไปคิดคูณเลขนะคะ สิบคูณหกจุดห้า จำได้ไหมว่าถ้าเกิดคูณด้วยสิบครูเมย์สอนว่าไง คูณด้วยสิบให้เติมศูนย์เข้าไปเลยนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เปลี่ยนจุดเอา หรือใครจะมีวิธีคิดอื่นก็ได้ ข้อนี้ห้ามผิดนะ ง่ายมากนะ ไปทบทวนเรื่องการคูณมานะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตอนตอบตอบ มันก็จะต้องมีแค่ตำแหน่งเดียว มันจะมีสองตำแหน่งสามตำแหน่งมาไม่ได้นะคะ ต้องเป็นทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้น อ่ะ มีสามข้อ โอเค แบบฝึกหัดนี้ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่ง นะคะ ก็จบแค่นี้ อ่ะ นักเรียนทำแล้วก็ส่งภายในวันศุกร์นะ